สำบายดี สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อ มื้อนี้สิมารีวิววัดให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เป็นวัดของศาสนาพุทธนะทุกคนเนาะ พุทธแบบจีน อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้เนาะ นี่ งามหลาย งามหลาย อันนี้จะเป็นบริเวณทางขึ้นเนาะ ทางขึ้นไปวัด สิเป็นหนองปลา เขาเจ้าสิมีการประดับประดาสวยงามหลาย สิมีปลาหลายทุกคน มีปลา มีเต่าเนาะ มีเขาเอิ้นว่าโคมเนาะ โคมไฟ นี่ มานำกันสามคนเด้อมื้อนี้เด้อ สหามาเห็นครั้งแรกทุกคน วัดศาสนาพุทธอยู่ในประเทศเกาหลีใต้เนาะ ซึ่งวันนี้ก็สิเอาภาพบรรยากาศงามๆให้ทุกคนเบิ่งเนาะ พาทุกคนมาเที่ยวเกาหลีใต้นำกันเด้อ ถ้าผู้ใดได้ไปได้มาเนาะ อย่าลืมมาแวะมาเที่ยวมาชมเด้อ บริเวณหนองก็เจ้าก็สิประดับประดาอันแบบเป็นอ่าเนาะ ก็เอิ้นว่าเป็น ก็จะเอาสายเชือกนะทุกคนเนาะ ใส่เชือกมัดแล้วก็เอาอันโคมไปลอยเนาะ คล้ายๆคืออ่าฟองสโนว์เนาะ ประดับประดาเป็นอ่ามีการแต้มรูปแต้มหยังเนาะ งามหลาย อยู่ในภาพนั้นเนาะ ทางบริเวณทางขึ้นจะเป็นรูปของพระเจ้าพระหยังเนาะ นี่ทุกคน มาฮอดวัดแล้วเด้อ อันนี้มาฮอดชั้นที่หนึ่งเนาะ มันมีหลายๆชั้นขึ้นไปเนาะ นี่ วัดจีนงามหลายเนาะ ก็เจ้าก็สิมาจอดรถอยู่นี่ แล้วก็เจ้าก็สิย่างขึ้นไปเนาะ อันนี้จะเป็นบริเวณทางขึ้นทุกคน ทุกคนเบิ่ง สิเป็นแบบอ่าบ่คืออยู่ลาวเนาะ คืออยู่ลาวมันสิเป็นรูปพญานาคแม่นบ่ อันนี้นี่แม่นรูปหยังบ่รู้เลยเนาะ คล้ายๆคือตัวสิงห์เนาะ แต่ว่ามีหางเนาะ จะเป็นแบบลวดลายแบบจีนนะทุกคน นี่ ประดับประดาสวยงามหลายเนาะ นี่ มีการแกะสลัก หนังสือจะเป็นหนังสือจีนเนาะ นี่ คำปุ้น มากับคำปุ้นกับลงว่างมานี่ สามคน นี่ ทางลุ่มเนาะ ทางลุ่มวัดก็สิเป็นลวดลายแบบนี้เนาะ ว้าว สวยงามหลาย นี่ นี่จะเป็นป้ายศิลาจารึกของเกาหลีใต้ น่าจะเป็นวันเดือนปีที่สร้างหรือว่าอิหยังเนาะ ให้ทุกคนเบิ่ง สาคิดว่าน่าจะเป็นวันเดือนปีที่สร้างเนาะ นี่ ลวดลายงามหลาย ภาพแต้มเลยเนาะ นี่ อันนี้เป็นจอมวัดเนาะ เจ้าสิใช้แบบจอมวัดอันเนี้ย คล้ายๆคือหมวกจอมวัดนี่ คล้ายๆเป็นอ่ากาธรรมจักรเนาะ กาของอันศาสนานะ สิ่งที่เขาเจ้าเชื่อถือแหล้วเนาะ เจ้าสิติดใส่เทิงวัด เทิงจอมวัดเด้อ นี่ น่าจะเป็นตัวเก่าแล้วเนาะ เจ้าเอาลงตัวใหม่ขึ้นนี่ เป็นคือหมวก คล้ายๆคือหมวกแบบเขาเจ้าแสดงหนังอัน หนังหนังโบราณนะทุกคน หนังของต่างประเทศเนาะ นี่สิเป็นทางขึ้นชั้นที่สองเนาะ ชั้นที่สองของวัด บริเวณขั้นไดก็สิเป็นลวดลายสวยงามเนาะ แล้วก็สิเป็นรูปคล้ายๆคือดอกบัว บริเวณหัวคันไดเนาะ นี่ นี่ อันนี้คล้ายๆคือแกะสลักแบบเป็นหินเนาะ คล้ายๆคือหิน นี่ นี่ คือดอกบัวเลยทุกคน นี่อันนี้ อันนี้เป็นอ่าเตาไฟเนาะ คนเกาหลีก็จะมาเที่ยวหลายคนอยู่ วันนี้เป็นมื้อวันเสาร์เด้อ วันเสาร์วันพักเนาะ นี่ คล้ายคืออ่าโคมไฟเนาะ นี่ นี่สิมีอ่าสิสังเกตเห็นว่าบางอันเนาะก็จะสิเขียนคำอธิษฐานใส่นี่จะมาถ่ายรูปคนเกาหลี นี่ ต่อไปสิเป็นชั้นที่สามเนาะ ก็จะสิติดป้ายอิหยังเกี่ยวกับวัดนี่แหละ นี่คำอธิษฐาน นี่สวยงาม รูปพระพุทธเจ้า นี่ พระพุทธเจ้าปางประสูตินะทุกคนเนาะ นี่ นี่อันนี้เป็นชั้นที่สามเด้อ นี่สิเป็นคนนั่งอยู่เนาะ เป็นคนที่รักษาความปลอดภัยบ่หรือว่าคนที่แนะนำเกี่ยวกับการเที่ยวนั่นแหละเนาะ นี่ชั้นที่สามก็งามคือกัน นี่ทีมงานเรามากันสามคน นี่อยู่เทิงเบื้องทางลุ่มก็สิงามทุกคนเนาะ นี่งามหลาย คนเกาหลีก็เชื่อถือศาสนาพุทธหลายคือกันทุกคนเนาะ เราสิสังเกตเห็นจากวัดเนาะ วัดที่สวยงาม คือสร้างมาจากความศรัทธา สร้างมาจากความเชื่อเนาะ เห็นบ่คำอธิษฐานหลายๆอันเนาะ คือความเชื่อของคนเกาหลีต่อศาสนาพุทธเนาะ นี่ อันนี้สิเป็นฝาของวัดเนาะ สิเป็นรูปดอกบัว รูปแกะสลักเนาะ งามๆ แกะสลักดอกไม้เนาะ นี่หนังสือจีน งามหลายงามหลายนี่ คนมาเที่ยวหลายทุกคน คนมาเที่ยว คนมาขอพรหลาย ขนาดวันนี้มันเป็นมื้อวันเสาร์ด้วยนี่ ถ้าเป็นมื้อวันอาทิตย์แฮ่งสิหลายคนทุกคนเนาะ นี่เราสิเข้าไปทางในเพื่อไปขอพรเนาะ มาวัด มาไหว้พระ มาขอพร นี่ทางในทุกคน โอ้ งามหลาย สวยงาม สวยงามนี่ นี่คำอธิษฐาน คำขอพรเนาะ สิมีคนมาขอพรหลายเนาะ วัดเป็นศูนย์รวมจิตใจเนาะ ของคนลาว ของคนเกาหลี ของคนทุกๆประเทศเนาะ นี่พระพุทธเจ้าสามพระองค์ สาธุนี่ โอ้ สุดยอดเลยทุกคน สวยงามขนาดเลยเนาะ นี่ อันนี้จะเป็นเทพเจ้าหรือว่าพระพุทธเจ้าของคนเกาหลีนะทุกคนเนาะ และเป็นบรรพบุรุษของคนเกาหลีเนาะ นี่จะเป็นแท่นบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าเนาะ สาธุ นี่จะมีคลองแน่ มีของคือกับอยู่ลาวเลยเนาะ นี่คนมาขอพรหลายทุกคน มีคนเชื่อถือศาสนาพุทธหลาย นี่อันนี้เป็นบริเวณทางขึ้นชั้นที่สี่เนาะ ว้าว ดอกไม้ งามขนาดดอกไม้นี่ มื้อนี้ก็อากาศสิครึ้มๆแน่ มีฝนตกลงมา เห็นสังเกตเห็นคนต่างประเทศเนาะใส่ ใส่คันห่ม มาฮอดชั้นที่สี่แล้วนี่ แนมลงไป โอ้ สวยงาม ดอกไม้หลายสี สีแดง สีขาว นี่ นี่ ทางในก็สิมีร้านขายเครื่องเนาะ นี่พระองค์ใหญ่ สาธุ นี่ อันนี้จะเป็นร้านขายเครื่องเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นศิลาจารึกคือกัน มันจะเป็นวันเดือนปีสร้างอะไรอย่างเนาะ ที่สังเกตเห็นเป็นอันศิลาแบบนี้บางเป็นจุดเป็นจุดเนาะ นี่คนเกาหลีก็มาเที่ยว แล้วสิกางอันโฮมเนาะเพราะฝนตกมาเนี่ย นี่เป็นตูบ แล้วก็เจ้าจุดเทียนขอพรเนาะ ขอพรพุทธเจ้า เห็นคนมาขอพรหลายทุกคน สังเกตเห็นเทียนเนาะ คนเกาหลีมาก็จะจุดเทียนใส่ในตู้แล้วก็ขอพร จุดธูปแตะเทียนขอพรเนาะ คือกับคนลาวเลย นี่คำอธิษฐาน คำอธิษฐานจดแล้วก็ห้อยใส่อันโคมไฟเนาะ โคมไฟที่มีรูปพุทธเจ้าอยู่ แบบที่เป็นข้อการเขียนคำอธิษฐานขอพรใส่ให้พระพุทธเจ้าหัวทุกคนเนาะ พระพุทธเจ้าปางประทานพรเนาะ สาธุ นี่คนเกาหลีก็ที่ขอพรกันเนาะ นี่อันนี้สิเป็นบริเวณชั้นสี่กันแล้วเนาะ เป็นอ่ารูปจารึกเนาะ เป็นเดินกว้างชั้นสี่ นี่งามงาม นี่ครับเบิ่งอยู่ภาพแบบไกลๆเนาะ อันนี้เป็นที่เราไหว้พระมาแล้วทุกคนนะ ตอนไหว้พระสิบ่ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อันนี้สิเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมรวมเนาะ ของบริเวณวัด อยู่ที่เมือง ซอนอัน แขวงชุงชองนำโด ประเทศเกาหลีใต้เนาะ เป็นวัด ศาสนาพุทธแบบจีนเนาะ ใครได้ไปได้มา ประเทศเกาหลีใต้ก็อย่าลืมเนาะ มาแวะเยี่ยม มาแวะชม มาแวะไหว้พระขอพร อยู่ที่วัดแห่งนี้เนาะ บอกเลยว่า ติดใจเลยมาแล้วเนาะ สวยงาม ศักดิ์สิทธิ์ เต็มไปด้วยมนต์ขลังเนาะ ใครได้ไปได้มา อย่าลืมมาเบิ่งเด้อ อย่าลืมมาขอพรเด้อ อย่าลืมมาขอพร มาไหว้พระเนาะ